ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆ ท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับ บ่าวที่นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับ ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาอาจารย์แซมเมืองสุรินทร์เนาะนะครับ ก็มาตามเบิ่งนะครับ ว่างวดวันที่ 1 นี่ อาจารย์แซมเพิ่นสิฝันหรือยังนะครับ ฝันแล้วได้เลขตัวใดเนาะ ฝันจังใดได้เลขตัวใดนะครับ เกี่ยวกับแนวทางในงวดวันที่ 1 มิถุนาเนาะนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็บ่มีไผฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเด้นะครับ ฉะนั้นเลขทุกตัวนะครับ บ่ว่าแต่อาจารย์ท่านใดวางนะครับ ให้ก็สิเป็นแนวทางเนาะนะครับ ก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดก็สิเป็นคนหานะครับท่านผู้ชมก็เบิ่งแล้วก็มักจังตามเด้อนะครับ บ่มักก็ผ่านเนาะนะครับ นะครับ นี่เป็นทะเบียนรถเพิ่นนี่ออกดุแฮงนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่บอกได้มัก 0 นะครับ แล้วก็บอกว่าฝันว่าเจ้าของขับรถคันนี้แหละไปคว่ำนะครับ แต่พอให้เลขอีหลีนี่ พัดบ่เอาเลขนี่ให้ <laughs> บ่มักว่าซั่น โอ้ย นะครับ
ออกดุโพดก็เลยบ่มัก
บ่มักว่าซั่น ออกดุโพด
เมื่อคืนมันไปต่างประเทศสี่โต
เออ เมื่อคืนนี่เนาะ 9075 เลขไอ้ต่างประเทศนะครับ ไปนะครับ ไปหาอาจารย์นะครับ ว่าในงวดนี้ อาจารย์สิฝันว่าจังได ฝันได้เลขตัวใดนะครับ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันนะครับท่านผู้ชม
ครับผมครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ อาจารย์แซม
โอ้ มื้อนี้หน้าตาสดใสแท้
สดใสงวดนี้
สดใส
มีออร่าเนาะ
ครับผม
คืออาจารย์สิเว้างวดบางหนึ่งนี่ อาจารย์บอกบ่าวที่ว่าอาจารย์มัก 0 ฝันว่ารถหาย
ครับผม
โอ้ ฝันว่ารถคว่ำ
คว่ำ ขี่รถไปคว่ำ
แล้วอาจารย์ว่าบนเนี่ยมา 0 แท้ ก็เลยว่าอัน 90 เนี่ยมันออกแล้วออกอีกอยู่ ก็เลยบ่เอา ก็ตัดออก ก็เลยบ่ได้ลงบัดนี้
สองเที่ยวแล้วเด้อาจารย์
สองเที่ยวแล้ว
ครับ
งวดที่ 09 คือกันในงวดนั้นออก 90 หรือ 09 นั่นแหละ
90
ที่ไปบวงสรวงอยู่ไอ้น้ำเกี้ยง
มาอีก 90 อีก
ครับผม
ตัดออกสองเที่ยวแล้ว
ครับ
นี่งวดนี้บ่ตัด บ่ตัดเลย
บ่ตัดเลย
แล้วก็อาจารย์ก็สิบอกให้ฟัง ตอนนี้อาจารย์ย้ายองค์พ่อพระพิฆเนศมาแล้วเด้อ
ครับผม
ย้ายมาไว้ตรงประดิษฐานที่เดิม
ฝนตกบ่ครับ
เพราะว่าบ่แม่นว่าฝนตก แต่ก่อนอาจารย์เอาไว้นี่ ตอนอาจารย์สิเว้าให้ฟังว่า ความเป็นมาเนี่ยคือพระพิฆเนศองค์เนี่ยอยู่วัด แล้วพระนี่เขาบ่อยากได้
ครับผม
เขาบอกว่า มึงเอาไปโลด เพิ่นว่า อย่าเอาไว้เถาะอยู่วัด เพิ่นว่า เอาพ่อไปนำ เพิ่นว่า
ครับผม
พ่อนั่นก็คือพระอิหยังก็วิษณุ หรือพระอิหยัง
ใช่ครับ
พระนารายณ์หรืออิหยังนั่นน่ะ
ตัวนี้
เออเพิ่นว่าเอาพอไปนำเพิ่นว่า
ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าพ่อน่ะบ่เอาดอกมันหนักโพด ก็เลยเอาแต่องค์ลูกมา เอามานี่อาจารย์ก็แรกๆเลยเนาะก็มาตั้งไว้อยู่มุมนี่
ครับผม
มันก็รู้สึกว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ก็มีเหมือนกับว่า เลขกับเขาทุกงวด เลขนี่ก็เขาทุกงวด เขายาวเลยเลข
ครับผม
คือบอกตัวไหนก็คือเข้ามาตัวนั้น เอาตัวไหนคือองค์พ่อนี่ก็คือก็สิอยู่เบิ่งนี้อาจารย์ก็เลยเอาสิตัดปัญหาอาจารย์ก็เลยว่า
ครับ
อาจสถานที่อาจจะอาจารย์เบิ่งแล้ว อาจสิมันมีการเปลี่ยนแปลง อาจารย์ก็เลยเอาองค์พ่อกลับมาไว้ประดิษฐานอยู่ที่เดิม
ครับผม
อยู่บ่องเก่าแล้วก็ย้ายออกมาหมดแล้ว ก็มาไว้อยู่บ่องเก่าบัดนี้ก็มาไว้ให้เป็นทางพุ่น ที่นี่ในเรื่องของความฝันอาจารย์งวดนี้เนาะ
ครับ
อาจารย์ก็มีความฝันว่ารถหายอีกแล้ว
เกี่ยวกับรถอีกแล้ว
เกี่ยวกับรถอีกแล้ว
เอาอีกแล้วฝันยามไหนมัน <laughs> อาจารย์ก็เลยว่า แต่ว่าอาจารย์มีเส้นนะว่างวดนี้อาจจะไม่09ก็ได้ แต่อาจจะสลับสามตัวสามตัวของอาจารย์นี่หมายความว่า
ครับ
ก็อาจสิเป็น905ก็ได้
นี่ทะเบียนรถเป็นบ่นี่
ทะเบียนรถ แต่มันสวนกลับไง
งวดที่แล้วเขาให้เต็มๆก็บ่เอา
เต็มๆก็บ่เอา แต่มีคนถืออยู่ลูกศิษย์ลูกหามาหา
ครับผม
ลูกศิษย์ลูกหาที่มาหาอาจารย์
ครับ
ก็มีแอบถูกกันอยู่หลายอยู่
แอบถูก
พออาจารย์ก็บอกสีใส่ทะเบียนรถอาจารย์ก็บอก แต่ว่ามีการถามอาจารย์อาจารย์มักบ่อาจารย์บ่มัก ถ้าอาจารย์บ่มักมันออกโลดละ
โอ้ยบอกเบาที่อยู่เพิ่นว่าสิให้หยังก็509บ่งวดที่แล้วหรืออีหยังนี่แหละ
บอกเพิ่นเอาตรงไปก่อนมาเอื้อนมาสิมีศูนย์อาจารย์ว่าศูนย์แท้ว่าศูนย์บนแท้อาจารย์ก็บอกเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ครับครับอาจารย์มาที่นี่อาจารย์ก็เลยว่า90มันคือออกดูแท้อาจารย์มันสิมาอีกบ่อาจารย์ก็เลยว่าบ่มักตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลย
ถ้าว่าตัดทิ้งก็เรียบร้อย
พอให้เลยไปผมเออเลย
<laughs>
ไม่ <laughs> ไอ้ตัวที่ว่าไว้
แต่ว่าแต่งว่านี่บ่มีเลขใดตัดทิ้งเด้อ
ครับผม
สิบอกไว้ก่อน เลขนี้ไม่มีตัวไหนตัดทิ้ง อาจารย์บ่ตัดทิ้งเลยงวดนี้
ครับผม
ถามว่าอาจารย์มั่นใจแค่ไหน อาจารย์มีทีเด็ดให้ อาจารย์มีทีเด็ดให้ก็คือทีเด็ดของอาจารย์งวดนี้อาจารย์มีทีเด็ดให้เม็ดเดียวอยู่ อยู่ในคิงอาจารย์นี่แหละอยู่ในใจเนาะอยู่ในใจ ทีเด็ดเม็ดเดียวของอาจารย์
อยู่ในใจเสมอ
อยู่ในใจเสมอ <laughs> มาที่เนาะเออ
แล้วบ่ทันได้ว่าความฝันสู่ FC ฟังอยู่
ก็ฝันเนาะก็ฝันว่ารถนี่มันไหลไปนำทาง
ครับ
รถมันไหลไปนำทาง เบรกจะได้กับเบรกบ่อยู่ บัดทีนี้ แต่ว่าอาจารย์บ่ได้อยู่ในรถใด
ครับ
อาจารย์อยู่ข้างนอก ลูกศิษย์เพิ่นเลยว่า อาจารย์กดรีโมทให้รถมันหยุด เพิ่นว่า อาจารย์ก็เลยว่าเอารีโมทมากดจังซี่
ครับ
กดรถก็บ่เบรกบัดนี้
อ๋อ
มันก็ไหลไปนำถนน หายไปเลย
โอ้
นำหาจั่งใดก็หาบ่พ้อ
ครับ
ว่าโอ้ย รถนี่มันไปส้นไสเนาะ ไปอยู่ปองใดว่าซั่น
หายไปเลย
ในความฝันหายไปเลย แต่ว่าคิดว่าเลขที่อาจารย์ปล่อยไปเมื่อวานเข้า บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
ไอ้นี่ฝันเหิงนี่ครับ
ฮะ
ฝันเหิงนี่
ฝันประมาณช่วงคืนของวันวิสาขบูชา แต่ว่าก่อนคืนวิสาขบูชา แต่ว่าคืนวิสาขบูชาเนี่ย ฝันว่าอาจารย์ปู่มาหา
อาจารย์ปู่มาหา
ปู่แก่นี่บ่ หรือปู่
ปู่พ่อใหญ่สมหวังนี่ล่ะ อ๋อ ครูบาอาจารย์ของอาจารย์นี่ลาวมาหา
ลาวมาเฮ็ดหยังครับ
ลาวก็มา ลาวบ่ได้ให้เลขดอก แต่ว่าลาวก็มาถามว่ามึงเฮ็ดหยังอยู่ เพิ่นว่า ฝนตกบ่อยู่บ้าน เพิ่นว่า
ครับ
เจ้าของก็คุยเล่นคือธรรมดากับลาว
ถามสารทุกข์สุขดิบเนี่ย
แม่น ลาวมาหาบ่เคยฝันเห็นบ่เทื่อ
ครับ
ก็เลยว่า โอ้ สิเป็นนิมิตหมายอันดีงามบ่นี่
ครับ
หรือสิย้อนย้ายไอ้ตัวนี้มาเข้าฮ่มนี่บ่
แม่น
แม่น
เพราะเพิ่นเคยให้โชคหม่องนี้แม่นบ่ครับ ตอนที่เพิ่นอยู่นี่
แม่นแฮง
อ๋อ ครับผม
แล้วอาจารย์สิบอกว่า เลขที่อาจารย์ปล่อยไปเมื่อวาน มีอาจารย์ปล่อยไปแล้วนะ คืออาจารย์จะพูดให้ฟังว่าในเรื่องของตัวเลขอาจารย์ปล่อยไปแล้ว
ครับผม
ในเรื่องของตัวเลขปล่อยไปยูทูบบางช่องไปแล้ว
ครับผม
ช่องที่มาถ่ายเมื่อวาน อาจารย์ปล่อยไปแล้ว
ครับ
แล้วเมื่อคืนอาจารย์นอนฝันว่าตำรวจจับ
อ๋อ หลังจากที่ปล่อยเลขไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว แล้วก็แอบไปซื้อมาแล้ว
แล้วก็กลางคืนฝันว่าโดนตำรวจจับ
ก็อาจารย์ปล่อยเลขตัวนี้ไป
ครับ
อาจารย์ปล่อยเลขตัวนี้ไปใช่ไหม
ครับผม
ตกแลงมา อาจารย์ก็ไปนั่งจิ้ม ไปนั่งจิ้มหวยอยู่
ครับ
นั่งจิ้มลอตเตอรี่นะ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ประมาณ 29 ใบ 29 ใบ แล้วก็เมื่อวานมีช่องยูทูบมา มืดๆ ค่ำๆ ก็มีมา
ครับ
สองคนผัวเมีย มาฮอด อาจารย์ก็จิ้มแล้ว เพิ่นก็มานั่ง ก็เลขตัวนี้ล่ะที่ให้ไป ตอนคืนบัดไปนอนหลับฝัน
ครับผม
ว่าตำรวจจับ ว่าตำรวจจับ เจ้าของว่ามาจับข่อยข้อหาหยัง อาจารย์ว่ามาจับข้อหาอะไร อาจารย์ว่าจั่งซี้ ตำรวจสิมาจับอิหยัง เพิ่นก็ว่าต้องจับ เพิ่นว่า ห้วย ว่าซั่น สิมาจับเฮ็ดหยัง ว่าซั่น คนบ่ได้เฮ็ดหยังผิด ว่าซั่น เพิ่นว่าอาจารย์ฟอกเงิน เพิ่นว่า ในความฝัน
ครับผม
อาจารย์ว่าสิเอาเงินแต่ไสมาฟอก อาจารย์ว่า เพิ่นก็ล็อกแขนเลยเด้ พาย่างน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 ง ว่าทีนี้ ก็เลยสะดุ้งตื่น อาจารย์ หวยที่ไปปล่อยเมื่อวานเข้าแล้ว แต่ว่าอาจารย์นี่มีทีเด็ดของอาจารย์อยู่ ทีเด็ดเม็ดเดียวของอาจารย์มีอยู่
อ๋อ ครับผม
เลขที่ปล่อยไปเมื่อวานอยากเบิ่งเหรอครับ
ฮะ
อยากเบิ่งเหรอครับ
อยากเบิ่งยัง
อยากเบิ่งเลข อยากเบิ่งแล้ว
อยากเบิ่งแล้วบ่
แม่น
เบิ่งอยู่บ่
ไม่ มาเอาเลขได้นี่ <laughs> บ่ได้มาเอาลูกอมเลย
อ๋อ แสดงว่าอาจารย์ปล่อยไปแล้วชุดหนึ่งเนาะ สำหรับช่องยูทูบ
ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้วช่องยูทูบประมาณสี่ห้าช่องที่มาถ่ายทำ
เยอะกว่านั้นครับอาจารย์ เยอะกว่านั้น
เยอะกว่านั้นใช่ไหมเมื่อวานประมาณสักหกเจ็ดช่อง
แม่น
อ๋อ
10 กว่าช่องเหรอครับ
10 กว่าช่อง
คิดว่า
แล้วก็รัฐบาลไทยงวดนี้ของอาจารย์ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ติดไว้ด้วย งวดนี้สัญจรอยู่ที่จังหวัดชัยนาท เลขที่อาจารย์ชอบที่สุดก็คือเลขที่อาจารย์ไปนั่งสมาธิกรรมฐานอยู่ที่วัดเกาะแก้ว ช่วงวันพระที่ผ่านมา อาจารย์เห็นเลขเป็นตัวสีแดงลอยขึ้นมาให้เห็นเลยคือเลข
0
เบิ่งมืออาจารย์เด้อ
ครับผม
เลขที่อาจารย์ไปนั่งกรรมฐานอยู่ที่วัดเกาะแก้ว ในช่วงวันพระใหญ่ที่ผ่านมา
วันวิสาขะ
วิสาขบูชา เลขที่อาจารย์นั่งเห็น ที่อาจารย์จะปล่อยเม็ดเดียว ที่อาจารย์ปล่อยไปแล้วเม็ดเดียวช่วงนั้นน่ะ
ครับผม
ดูมืออาจารย์นะ
ครับผม ดูชัดนะครับผม FC นะครับ
0
0 6
7
โอ้ 7
เลขอาจารย์ก่อนที่อาจารย์จะเปิดกระดาน อาจารย์จะบอกลูกศิษย์ว่า รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้อ 7007 7007 ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง อาจารย์บอกไว้เลยเม็ดเดียวนะ ของอาจารย์นะก็คือ 7007
ครับผม
รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ให้สี่หาง
ครับผม อ่ะ มาดูตัวเลขด้วยกันครับผม FC ทุกท่านนะครับ อ๋อ นี่เลขอาจารย์นะครับเด้อ
อาจารย์ให้ 05 แล้วก็ 04 แล้วก็ 02 แล้วก็ 70 เม็ดเดียวของอาจารย์ก็คือ 7007 ที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็สามตัวอาจารย์ให้สามหางคือ 905 904 แล้วก็ 902
ครับผม
เน้นๆก็คือ 905 แล้วก็ 904 แล้วก็รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ให้ 05 04 02 แล้วก็ 07 70 แล้วก็ที่อาจารย์มั่นใจแล้วก็ที่อาจารย์ชอบมากที่สุด
ครับผม
ก็คือ 7007 เพราะอาจารย์ไปนั่งกรรมฐานในวัดนะ เลข 7007 ลอยขึ้นมาตัวสีแดงเลย
อ๋อ
ตัวใหญ่ส่ำฝาเฮือนเลย
ตัวใหญ่ส่ำฝาเฮือนเลย
ตัวเดียวเลยลอยขึ้นมาเป็นเลข 7007
อ๋อ
สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงในเรื่องของลอตเตอรี่ ที่ชอบเสี่ยงดวงก็ให้เน้นๆ 7007 ไว้ เพราะงวดนี้อาจารย์ปล่อยไปแล้ว หลายที่อาจารย์ก็ให้ 7007 เม็ดเดียวเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็จะให้ทั้งหมดสี่หาง ปกติเลยอาจารย์แซมสิให้แต่สี่หางตลอด ใครที่เห็นอาจารย์ก็จะรู้เลยว่าอาจารย์ถ้าได้ปล่อยหวยก็จะให้แต่สี่หางตลอด ถ้าหลายกว่านั้นก็บ่ได้ให้หลายกว่านั้น ก็ให้สี่หาง ไปเจอที่ไหนก็ให้ตัวนี้ แล้วตัวนี้อาจารย์ปล่อยไปแล้วในเฟซบุ๊กส่วนตัวของอาจารย์
ครับผม
มีลูกศิษย์หลายคนกดไลค์กดแชร์อยู่
ครับ
อาจารย์ไม่มีเพจนะ บอกไว้ก่อน
ครับ
อ้าว บ่ได้เล่นเฟซหรือเปล่า
ไม่มีเพจ
มีแต่
มีแต่เฟซ เล่นเฟซส่วนตัวนะ ถ้าเพจพวกเพจถ้ามีขึ้นว่าอาจารย์แซมสุรินทร์นะของปลอมหมด
ครับ
แล้วห้ามหลงเชื่อนะ ไอ้ที่บอกว่าอาจารย์แซม เพจอาจารย์แซมที่ว่าขึ้นต้นด้วยอาจารย์แซมแล้วเอารูปอาจารย์ไปลงน่ะปลอมหมด
อ๋อ
อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาด อย่าไปสมัครลิงก์อะไรเด็ดขาดกับมัน มันเป็นมิจฉาชีพ ของจริงจะปล่อยหน้าเพจเลย แล้วก็ให้ เพราะว่าที่เราเห็นมันไปอยู่หน้าเพจมันได้ เพราะว่ามันก๊อปปี้ไป
ครับผม
คัดลอกไป
ครับ
อาจารย์โพสต์ยังไง มันก็เอาของอาจารย์ไปโพสต์อย่างนั้น มันลอกคัดลอกไป อย่าไปหลงเชื่อ ถ้าใครเห็นแล้วก็บอกคน เพราะว่าบางคนไม่รู้
แม่นครับ
ไม่รู้เดี๋ยวไปเสียเงินเสียทอง แล้วก็อาจารย์ไม่เคยให้หวยลาว หวยลาวนี่ไม่เคยให้เลย
ครับ
ฝากบอก แล้วก็รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ชอบมากก็คือที่ปล่อยไปแล้วเม็ดเดียวเลยคือ 7007
ครับ ท่านผู้ชม
ตัวนี้นี่ 7007
มีปากกา
ตัวสีแดงเลย
ผู้ใดแคปหน้าจอบ่เป็น
ลอยเท่าฝาบ้านเลย
ก็เขียนเอานะครับท่านผู้ชม
มันลอยขึ้นมา เลขมันลอยขึ้นมา ตอนอาจารย์นั่งอาจารย์ก็เลยว่าเพ่งเลขงวดนี้ว่าสัญจรเด้อนี่ว่า ครูบาอาจารย์เอ้ย งวดนี้ออกเลขออกสัญจรเด้อว่า ครูบาอาจารย์เลขออกสัญจรงวดนี้
ครับ
ตัวใดเนาะ ให้ขึ้นมาเป็นโตเลย มันเห็นชัดๆไปเลย เลขตัวนี้บัดลอยขึ้นมาสีแดงจึ่งครึ่งบัดนี้ เนี่ย 7007 นี่ลอยขึ้นมาตัวสีแดงเลย
ครับผม
มันลอยขึ้นมา มันเห็นเป็นเลข 70
ครับ
อาจารย์ก็เลย งวดนี้ก็เลยมุ่งไปที่เลข 0 เพราะว่าเลข 70 นี่จะเด่นมาก แล้วก็เลขตัวนี้อาจารย์ก็ถามว่าเอามาจากไหนอาจารย์ครับ อาจารย์ก็แกะมาจากทะเบียนรถของอาจารย์
อ๋อ
ที่อาจารย์ฝันว่ารถหายใช่ไหม มันก็นิมิตฝันว่ารถหาย ก็มัน 509 ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็แกะออกมา มันก็สลับกันก็เป็น 905
คือก่อนรถที่หายรถมันถอยหลังบ่ครับอาจารย์ รถมันถอยไปเลยบ่
บ่ มันเดินหน้า
มันเดินหน้าไปเลยบ่
เดินหน้าในถนน เดินหน้าไปเลยแล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย
แต่บ่มีคนขับ มันไปเองมัน
ครับผม
กดรีโมทเบรกก็เบรกบ่อยู่ อาจารย์ก็เลยว่ามุ่งใส่ 905 เลย
ครับผม
แล้วก็ 0550 0440 0220 2002 ถามว่ามาจากไหน
ครับ
ฝันเห็นอาจารย์ปู่ให้เงินมา 20 บาท
อ๋อ
ก็แกอาจจะมาให้โชคก็ได้
ครับผม
แกอาจจะมาให้โชคลูกศิษย์ก็ได้ ในวันวิสาขบูชาฝันเห็นแก แกก็ยื่นเงินให้อาจารย์ 20 บาท อาจารย์ก็เลย อ่ะ ทุกอย่างจะไม่มีการทิ้ง แล้วก็ไม่มีการตัดออกเหมือนงวดที่แล้ว ถ้าอาจารย์งวดที่แล้วอาจารย์ตัด 90 ออกไง งวดนี้ไม่มีตัด ใส่ให้หมดเลย 02 04 05 ที่ชอบมากที่สุด เน้นที่สุดก็คือ 7007 งวดนี้ จำไว้เลยนะ 7007 ให้ขึ้นใจ ใครที่ไปซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ไปซื้อเอา
เม็ดเดียวเลย
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นในการเสี่ยงโชค
ครับ
ไม่มีจุดประสงค์แอบแฝงอย่างอื่น
ครับผม
ให้เป็นเพียงแนวทาง ใครชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้น
ครับ อาจารย์แล้วเลขสามตัวเนี่ยอาจารย์ชอบตัวใดมากที่สุดครับ
เลขสามตัวอาจารย์ชอบ 904
904
905
ชอบทั้งสองเลย
ชอบทั้งสอง
ครับผม
เนี่ยเลขสองตัวอาจารย์ชอบ 905 กับ 904 ถามว่าทำไมถึงชอบ 904
ครับ
เลข 04 นี่เป็นเลขที่ออกยากมากนะ แต่ถ้าออกมางวดนี้ก็ถือว่าอาจารย์ก็ดวงก็ อาจารย์ก็ถือว่าในชัดเจนในเรื่องของดวงเนาะ
ดวงเข้าข้างเลยเนาะ ถ้าออก 04 เพราะว่าเลขมันออกยาก
ออกยาก
ครับ
เพราะว่าทำไมอาจารย์ถึงชอบ 04 เพราะว่าในครั้งหนึ่งตอนสมัยที่อาจารย์เคยบอกหวยยังไม่ดังมาก อาจารย์ก็เคยฝันเห็นอาจารย์ปู่ท่านมาหา
ครับผม
อาจารย์ฝันว่าอาจารย์ปู่ท่านมาหา งวดนั้นหวยมันออก 940 งวดนั้นหวยออก 940 เลย
ครับผม
อาจารย์ก็ตีเป็น 9 ไปแล้ว ผีกับ 4 ตายกับ 0
ครับ
940 มันออก 940 เลย ตอนที่อาจารย์ฝัน แล้วก็หลังจากนั้นไม่เคยฝันเห็นแกเลย เพิ่งมาฝัน อาจารย์ว่ามันสิ 904 บ่ 940 ก็บ่ฮู้ละ เอ้า ให้ไป
ครับผม
อันนี้ก็แกะออกมาให้หมดแล้วในเรื่องของการนิมิต ในเรื่องของตัวเลข แต่เลขที่อาจารย์นั่งสมาธิ ที่อาจารย์เห็นสีแดงเลย เด่นชัดมากที่สุดที่อาจารย์เคยให้ถูกหลายๆ งวด งวดนี้อาจารย์เห็นเลข 70
ครับ
70 นี่เก็งไว้เลย เต็งไว้เลย
ครับผม
เอาช้างมาทับไว้ก็ออก 70 นี่
ครับผม
ครับ ก็เป็นแนวทางของอาจารย์แซมนะครับท่านผู้ชม ใน
เป็นแนวทางของอาจารย์
วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ
สำหรับวันที่ 1 มิถุนายน
ครับ ก็แล้วแต่มักนะครับ
เอาช้างมาเต็งก็ออกวะอาจารย์
เอาช้างมาทับก็ออก
อ๋อ
ทับบ่อยู่
มันสิออก
ทับบ่อยู่
ทับไว้ก็ออก
เอานะครับ FC ท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าก่อนจะลงก็ <coughs> ทายตัวเลขให้แน่นะครับ
ชัดเจน
ท่านใดที่แคปหน้าจอบ่เป็น
ครับผม
ก็เอาปากกามาเขียนเด้อ
เขียนเลย
นะครับ
ส่งให้เลย
ก็
เขียนเลยเด้อครับ
นะครับเอา
FC นะครับเขียนเลยนะครับ ครับผม
แล้วแต่มักเนาะนะครับ
ตัวใดแคปบ่เป็นก็
เขียนเอาเลย
เขียน
เขียนเอาไว้เลย
ครับผม
มีส่ำนี้เลข อาจารย์จะให้สี่หาง ไม่เคยให้ บ่เคยให้เลขหลาย
ครับผม
บ่เคยให้เลขหลายตัว
ครับ เป็นงวดวันที่ 1 เนาะอาจารย์เนาะนะครับ
งวดประจำวันที่ 1
มันบ่มีไผฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเด้นะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อ
อย่าลืมเด้อ หวยออกสัญจรเด้อ
นะครับ
งวดนี้เด้อ
ครับผม ท้ายสุดนี้นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์เนาะนะครับ ที่ได้แบ่งปันแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับก็ขอให้เฮงๆ
ครับผม
รวยๆ ขอให้ปังๆ เด้อลูกศิษย์ลูกหาท่านผู้ชม
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สาธุ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
FC ของเราก็
สุผู้สุคน
สู้ๆ นะครับ ทุกท่านเลยนะครับผม ขอให้เฮงปังๆ กับอาจารย์